รับซื้อธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ธนบัตรนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจัดเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับเฉลิมพระเกียรติ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นการเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในธนบัตรที่ เรียกว่าเป็นที่ต้องการนะครับของนักสะสม เพราะธนบัตรฉบับนี้นะครับมีการผลิตทั้งสิ้นเพียง 2 ล้านฉบับด้วยกันนะครับ ธนบัตร 80 บาทนะครับหน้าธนบัตร 80 บาทนี้นะครับ มีการกำหนดออกใช้นะครับวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ มีการจัดพิมพ์หรือออกพิมพ์นะครับที่โรงพิมพ์ธนบัตร ลายออกบัตรธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทย ธนบัตรนะครับมีความกว้าง 80 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ยาว 162 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ธนบัตรจะมาพร้อมกับ ปกนะครับปกธนบัตรนี้เขาเรียกว่าปกธนบัตร จะมาพร้อมกันนะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับถ้าเกิดมีธนบัตรแค่ใบเดียวหรือเป็นใบโดดๆนะครับราคาอาจจะไม่สูงเท่ากับมีครบชุดนะครับหรือเรียกว่ามีปกธนบัตรด้วย ธนบัตร นะครับในแต่ละฉบับนะครับจะมีหมายเลขกำกับ ทั้งหมด 7 หมายเลขหรือ 7 หลักด้วยกัน นั่นเองแล้วก็มีหมายเลขหมวดหมู่ นะครับ เนื่องจากการผลิตที่มีจำนวนแค่ 2 ล้านฉบับนะครับทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสมและก็นับวันก็จะยิ่งมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดู รายละเอียดของธนบัตรนะครับตั้งแต่ด้านหน้าและด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ ธนบัตรด้านหน้านั้นนะครับภาพประธานด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับคู่กับพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ และภาพประกอบ ต่างๆนะครับที่อยู่รอบธนบัตรนะครับจะเป็นภาพพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยยศนะครับเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์นะครับงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ และก็จะมีดอกกุหลาบ ควีนสิริกิติ์นะครับดอกคัทริยาควีนสิริกิติ์ แล้วก็มีพระคุดพาและลายไทยนะครับ ลายดอกไม้ ร่วงนะครับพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีเหลืองฟ้านั่นเองนะครับ ธนบัตรทุกฉบับนะครับในธนบัตรแบบพิเศษ ในธนบัตรที่ระลึกนี้นะครับจะมีหมายเลข9นะครับนำหน้าหมวดอักษรทอธง ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ตามด้วยเลขหมายจำนวน7เลขหมายด้วยกันนะครับเรียงกันไป นะครับ เรามาดูด้านหลังของธนบัตรบ้างกันดีกว่านะครับ โอเคครับ พี่กลับมาด้านหลังของธนบัตรนะครับภาพประธานด้านหลัง นะครับจะเป็นพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็จะมีภาพประกอบนะครับเรื่องราวต่างๆ ลักษณะพิเศษนะครับของธนบัตรจะเป็น สีฟ้านะครับ ปรากฏเห็นให้เป็นระยะระยะนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาละเรามาพูดคุยนะครับถึงราคาธนบัตรที่มีการรับซื้อกันดีกว่านะครับ เนื่องจากธนบัตรแต่ละฉบับนะครับจะมีการรับซื้อหรือขายที่แตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับ ความต้องการนะครับของ คนที่รับซื้อแล้วก็ขาย เหล่านั้นนะครับจึงไม่มีราคากลางที่เป็น standard อะไรนะครับแต่หลักๆก็จะอยู่ที่จำนวนการพิมพ์นะครับถ้ามีจำนวนการพิมพ์ที่น้อย ก็จะเป็นธนบัตรที่หาค่อนข้างยาก นะครับแล้วก็ยิ่งมีความเก่าเก่าในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าธนบัตรขาดหรือยับยุยี่แต่หมายความว่าธนบัตรนั้นมีการจัดพิมพ์ที่ผ่านระยะเวลามานานแล้วนะครับทำให้ธนบัตรเหล่านั้นมีราคาแพงยิ่งขึ้น สำหรับธนบัตรนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ธนบัตร80บาท นะครับ ผมมีการรับซื้อนะครับเพื่อเก็บ เข้ามาสะสม นะครับมีการรับซื้อทั้งสิ้นฉบับละ750บาท นะครับ ฉบับละ750บาทนะครับแต่ก็ต้องมาพร้อมกับปกธนบัตรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูปกธนบัตรด้วย นี่นะครับปกธนบัตรสภาพสมบูรณ์นะครับพร้อมธนบัตร UNC นะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเดี๋ยวจะดู นี่ครับ เวลาเปิดจะเปิดในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับธนบัตร80บาทนะครับอย่างที่กล่าวกันไว้นะครับผมรับซื้อในราคา750บาทนะครับรับซื้อ100ฉบับขึ้นไปนะครับ ก็ตก ประมาณ 75,000 บาทนะครับ คือ100ฉบับ 75,000 บาท นะครับ100ฉบับหรือ1แหนบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพธนบัตรกันชัดๆ มูลค่าการจ่ายแลกนะครับณ เวลานั้นนะครับในปีพุทธศักราช 2555 นั้นนะครับมูลค่าการจ่ายแลกแค่ฉบับละ120 บาทพร้อมแผ่นพับเท่านั้นเอง นะครับคือราคาถูกมากแต่พอการเวลาผ่านไปด้วยจำนวนการผลิตที่น้อยทำให้ราคาสูงขึ้น นะครับเป็นธรรมดา นะครับทำให้ราคาสูงขึ้นจึงไม่แปลกที่ราคาจะสูงมากยิ่งขึ้นบางคนบอกว่าทำไมตลาดเขาขายกัน900เกือบหลักพันก็เนื่องจากว่าผมรับซื้อในราคานี้ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้มีราคา ที่เป็นมาตรฐานหรือราคากลางที่ มีการฟิกเอาไว้ มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้รับแล้วก็ผู้ขายนะครับถ้าผู้ขาย รับได้กับราคานี้ นะครับเขาก็ขายแต่ถ้าผู้ขายรับไม่ได้เขาก็ไม่ขายถูกไหมครับ แต่มันก็มีราคาที่เรียกว่าอะไร นักสะสมนะครับหรือราคาที่เขา เขามีการเทรดกันมีการซื้อขายกันเพราะนั้นถ้าเกิดราคาต่ำมาก เกินไปก็คงไม่มีใครมาขายให้ถูกไหมครับเพราะนั้นราคาก็ต้อง ไม่น้อยไปแล้วก็ไม่ได้สูงเวอร์อะไรเงี้ยนะครับเพราะบางคนเนี่ยเขารับซื้อเพื่อเอาไป ทำกำไรอีกเที่ยวหนึ่งเพราะนั้นเขาก็ต้องบวกค่ากำไรนะครับแล้วก็หักทอนอะไรลงไปนะครับ เพราะนั้นนั่นก็เป็นส่วน หนึ่งด้วยเช่นกัน ถ้าใครนะครับสนใจนะอยากเห็นว่ามีการรับซื้อธนบัตรแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะครับลองไปดูใน playlist รับซื้อธนบัตรดูนะครับ